อันนี้ชวนชมที่ปลูกเนาะเราเรามาปลูกแล้วใบเขาจะร่วงอย่างนี้ครับผมนี่ อันนี้ผมปลูกก่อนหน้านี้ไว้ไว้แล้วเนาะ ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงและก็ขอกราบนมัสการคุณเจ้าด้วยครับผมก็สวัสดีกันในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมครับผม บรรยากาศอยู่ที่บ้านผมที่ศรีสะเกษก็เริ่มเย็นหน่อยๆแล้วเนาะ ก็เย็นนิดนึงครับผมเริ่มจะมีอากาศเย็นๆเข้ามาแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะมาปลูกชวนชมให้ดูจะเป็นปลูกต้นนี้เนาะ คือไม้ที่หลายท่านรับไปจากผมก็ขอบคุณที่สุดครับผมที่ช่วยเหลือในทุกๆครั้ง จะมีไม้ประมาณนี้ครับผมนี่ที่ถอนเตรียมไว้แล้วก็ผมก็ได้คำแนะนำจากพี่สาวคนหนึ่งว่าให้ถอนเอาไว้แล้วก็ เอาไปวางไว้ในในที่ร่มก่อนเนาะในร่มไม้ไม้จะดูสดชื่นแล้วก็ดูทรงตัวดูแข็งแรงอาจจะทำให้ไม้ ไม่มีปัญหาในเรื่องอาการกิ่งเน่าประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณที่สุดครับผมคุณพี่ที่ ให้คำแนะนำมาผมก็ได้ปฏิบัติตามเนาะ อันนี้จะมีเปลวสุริยัน เรนโบว์สวรรค์ชั้นเจ็ดมี คาเมล่ามี มังกรทอง หากท่านไหนเนาะชอบแล้วก็ ก็ทักทายเข้ามาได้ครับผมก็จะจะเหมือนเดิมเนาะสามต้นนี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยบาทเป็นราคาพร้อมส่งครับผมสามต้นประมาณนี้ อาจจะมีต้นโตด้วยต้นเล็กด้วย ขนาดเล็กก็ก็ไม่ใช่จะเล็กเท่าไหร่หรอกเนาะผมก็จะคัด ให้มีต้นโตต้นเล็กไปด้วยเนาะต้นเล็กต้นหนึ่งต้นโตสองต้นประมาณนี้ครับผม ไม้ก็ ประมาณนี้ผมประมาณนี้ กับผมก็ขอบคุณที่สุดครับผมวันนี้ไม่ได้ตอบเลยเนาะทางไลน์เนาะขอโทษด้วยขอโทษมากด้วยเมื่อวานกับวันนี้เนาะ และทางโทรศัพท์ด้วยโทรเข้ามาหลายท่านมากครับผมไม่ได้ตอบไม่ได้ คุยด้วยก็ขอโทษด้วยครับผมก็อย่าว่าหญิงว่าอะไรเด้อพอดีพี่สาวเกิดอุบัติเหตุครับผมก็เลย จะยุ่งๆหน่อยเนาะไม่ไม่ได้มี ไม่ได้เข้ามาตอบไม่ได้เข้ามาทักทายด้วยสายไอ้โทรศัพท์โทรเข้ามาก็ไม่ได้รับด้วยครับผมก็ขอโทษมากๆด้วยครับผม อันนี้เป็นดอกแดงครับผมนี่ แต่ผมไม่รู้แล้วว่าแดงอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะไม้ตัวเก่าๆแล้วก็ผมตัดกิ่งไป ต่อต้นใหม่เยอะแล้วตัวนี้ก็เลยเหลือ ไม่กี่กิ่งเอง ก่อนจะปลูกกันครับผมก็เดี๋ยวมาแนะนำปุ๋ย อันนี้เป็นปุ๋ยที่ผมทำขึ้นมาขายหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลกรัมตัวนี้ครับผม นะใครอยากได้ไปใช้ก็ทักทายเข้ามาครับผมส่วนเร็วแรงทะลุนรกคันนี้ปุ๋ยเร่งดอก อย่ามาดูตัวปุ๋ยที่ผม อันนี้เนาะอันนี้จะมีสูตรสิบสาม สิบสามที่ใส่ไป แล้วก็จะมีสูตร ไอ้ ยี่สิบหก หกบวกหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะใช้เร่งเร่งใบเร่งใบเร่งกิ่ง ตัวนี้จะทำให้ข้อดอกเหนียวทนเหนียว ก็ทั้งหมดมีห้าตัวปุ๋ยห้าตัวครับผมและมีปุ๋ยดิบอีกตัวหนึ่งเป็นห้าตัวอันนี้คือปุ๋ย สำหรับเร่งสีเร่งดอก แล้วก็จะมีปุ๋ยดิบอีกตัวหนึ่งเป็นห้าตัว อันนี้ชวนชมที่ปลูกเนาะเราเรามาปลูกแล้วใบเขาจะร่วงอย่างนี้ครับผมนี่ อันนี้ผมปลูกก่อนหน้านี้ไว้ไว้แล้วเนาะ ใบร่วงแล้วก็จะแตกใบใหม่ออกมาเองครับผมก็ ก็ยังไงล่ะก็โอเคเนาะก็ แล้วแตกใบใหม่แล้วก็ให้ปุ๋ยบำรุงแล้วก็จะมีใบใหม่มีดอกมีอะไรให้เราดู อันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาปลูกให้ดูว่าเราทำอย่างไรบ้างนะ หลายท่านก็รู้แต่ว่าก็อยากจะทำให้ดูครับผมเดี๋ยววางกล้องแป๊บนึงครับผม ครับผมมาปลูกกันแบบไม่ง่ายครับผมอันนี้คือเจ้าชมที่เราถอนขึ้นมาประมาณนี้ครับผมนี่ อันนี้คือเจ้าชมที่ผมถอนเพื่อขายเพื่อจำหน่ายแต่ว่าถ้าเราจะเปลี่ยนดินอีกวิธีหนึ่งที่อยู่บ้านนอกเราก็ไม่ต้องเอาดินออกให้หมดเราเอาดินออกแค่บางส่วน เราเลี้ยงดินเก่าไว้ด้วย แต่ตัวนี้เป็นชมที่จะถอนขายก็ประมาณนี้ เดี๋ยวปลูกให้ดู ก็จะมีกาบมะพร้าวสับแล้วก็มีดินที่เราผสมเอาไว้ อันนี้จะเป็นกาบมะพร้าวสับ ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็อันนี้จะเป็น ปุ๋ยเร่งดอก ปุ๋ยละลายช้าเนาะเป็นปุ๋ยละลายช้า แล้วก็โรยปุ๋ยละลายช้าลงไป นี่คือปุ๋ยละลายช้า แล้วก็ ทับอีกหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งที่หนึ่ง หน่อยหน่อยนะ <laughs> ไม่มากไม่มากคุณพี่หน่อย แล้วเราก็ไม้เราลง ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็ ชั้นออกมาก็จะเป็นพวกดินหมักดินเป็นไม้หมักเรา กับมีกาบมะพร้าวสับด้วย ก็ใส่ตามลงไปเลยครับผม เราทำแบบนี้แล้วเราก็เป็นไม้ใหม่อยู่ไม้ใหม่ใหม่อยู่ อาจจะพูดไม่ถูกเด้อพูดไม่ชัดไหมไม่ใช่ เราก็ รดน้ำแต่พอชุ่มครับผมรดน้ำแต่พอชุ่มเนาะ ครั้งเดียวพอครับผมรดครั้งเดียวพอแล้วเรางดน้ำไปเลย ประมาณ ถึงสิบวันก็ได้เนาะลดงดไปนานเลยงดน้ำ งดน้ำไม่ใช่ลดน้ำนะงดน้ำบ่ต้องให้น้ำนะครับผมบ่ต้องให้น้ำเด้อพี่ <laughs> เราไม่ต้องให้น้ำเลยเราก็งดไปเลยแล้ว เราต้องรอดูว่าไม้เราอาการทรงตัวดีแล้วเนาะใบร่วงใบเหลืองช่างเขาครับผมปล่อยไปเลยครับผมเดี๋ยวเขาแตกใบใหม่ออกเอง เราให้รากเขาเดินก่อนแล้วเขาแตกใบใหม่อยู่แล้ว เราก็จะได้ไม้สวย แต่ก็รอนานไหมรอนานนะครับผมเนาะไม้แบบนี้เป็นไม้ที่ ที่ถอนแบบนี้ไม่ใช่จะฟื้นตัวเร็วเท่าไหร่ก็รอนานอยู่ ก็เป็นเดือนครับผมเป็นเดือนสองเดือนที่จะสวยได้ แต่เราก็เลี้ยงเพื่อจะเอาสายพันธุ์เนาะปีนี้ไม่สวยปีหน้าสวยแน่นอน <laughs> เพราะปีหน้าอีกไม่ไม่นานก็ปีหน้าแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ผมปลูกเสร็จอย่างนี้เนาะเราก็รดน้ำครั้งครั้งแรกแล้วก็งดน้ำไปเลยยาวไปถึงสิบวันเลย แล้วแล้วเรามาให้น้ำวันเว้นวันทีนี้หลังจากเรางดไปแล้วสิบวัน ให้วันนี้วันอยู่อาทิตย์หนึ่ง
การจัดความ
หลังจากนั้นแล้วก็เรามาให้ปกติวันละครั้ง
ทองพอกองบูชารูปบูชาว่า
ตามปกติครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมมา
บูชารูป
มาพูดคุยให้ฟังเรื่องการ
หรือว่า
การปลูกชวนชม
พ่อแม่ของเรา
แบบไม้ถอน
บูชาใน
ถอนไม้ถอนหลังรากเนาะเป็นชมปลูกไม้ที่ถอนหลังราก
ดี ขอ
ก็ขอบคุณที่สุดครับผมที่เข้ามารับชมขอบคุณสำหรับการสั่งจองไม้ไว้ครับผม
พิจารณา
ก็จะมี
ว่า
ถอนชั้นเจ็ดมีมังกรทอง มีม่วงคำ
ว่าคุณ
มีแลนโบ
คือคนหลายยิ่งโต
มีคาเมล่า
ก่อนจะดีใน
ก็หาขั้นไหนชอบ
แต่ขอพลัง
ก็ทักเข้ามาครับผม
หลาย
ก็จะขายอยู่ที่สามต้นสี่ร้อยอันนี้คือสามต้นสี่ร้อยเป็นราคาพร้อมส่งครับผมสามต้นสี่ร้อย
บริวารตรง
ก็จะมีหลายชุดอยู่ครับผมก็หาขั้นไหน
ยังต้องมาเป็นเงิน
มีความเมตตาเนาะอยากจะช่วยเหลือคุณป้าคุณลุงคุณพี่ก็ทักทายเข้ามาครับผม
หน้า
เดี๋ยวก็จะให้เบอร์ไว้เนาะทิ้งเบอร์ไว้เบอร์ก็จะคือไลน์ ไอ ดี ไลน์ผมก็จะเป็นเบอร์ผมเองครับผม
ขอให้คน
เข้าไปเจอ
อาทิตย์
ก็ไลน์ผมก็จะใช้ชื่อจริงเนาะว่าชื่อบุญช่วยชัยปัญญาเป็นชื่อจริงครับผมครับผมเป็นชื่อจริง
ขอ ละนา
ก็จะมาทำเป็นช่อง YouTube ยู เค อีสานในการทำงานถ่ายงาน ครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณที่สุดครับผมที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ หากไม่รับโทรศัพท์ วันนี้ก็ขอโทษด้วยเด้อครับผมไม่รับหลายท่านเลย ก็หลายสายด้วยแล้วก็ทางไลน์ด้วยยังไม่ได้เข้าไป ดูอยู่แต่ว่ายังไงก็ดูทุกท่านครับผม ไม้ชุดนี้จะส่งให้วันจันทร์ครับผมหากท่านไหนชอบก็สามต้นสี่ร้อยก็ทักทายเข้ามาครับผม ว่าจะต้นไหนบ้างเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณที่สุดครับผมขอบคุณมากครับผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม